สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยิงธรรมดาโลกไม่จำ โอ้ยชุบ โอ้โหเป็นไงเพื่อน เดี๋ยวผมต้องหมุนตัวยิงครับ เออข้างนอกมีครับซ้ายมือผม อ้าวใครตายวะเนี่ย เฮ้ยชุบ เรียบร้อยครับ อ่ะอ้าวเขาจำผมได้แป๊บนึงท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยแป๊บนึงซ้ายมือผม ขวามือผม เรียบร้อยครับ โอ้โห อยู่ไหมเอ่ย อ้าวไม่อยู่อีก เจอครับหน้าผม อ้าวเฮ้ย เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย คอมครับ โอเคเรียบร้อยครับ <laughs> โอ้ย แป๊บนึงผมขอตอบเขาก่อน โอ้ยขวามือผมมา โอเคตายซ้ายมือผมมีครับ เอ้ยหลังผม โอเคเรียบร้อยครับ โอ้โหหลายทางจังเว้ยเว้ย โอเคหมดครับ โอ้โหซ้ายมือผมอีกแล้ว แป๊บหนึ่งเพื่อน ไอ้บ้าเอ้ยเยอะแท้ ยิงธรรมดาโลกไม่จำ ยิงธรรมดาโลกไม่จำครับ เออยิงธรรมดาโลกไม่จำครับ เราต้องหมุนยิง โอ้โหย อ้าว ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> โอ้ยยิงได้ยังไงวะเนี่ยไอ้โบ๊ท เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน เอ้ยใจเย็นดิเพื่อน อยู่ไหนอีกครับ ซ้ายมือผมแคบนี่เองครับผู้ชม อ้าวไม่อยู่อีก โอเคตายไปครับ โอ้ยชุบ โอเคเรียบร้อยครับ <laughs> โกดังครับ เอ้ยเดี๋ยวนะเหมือนได้ยินเสียงแถวนี้ครับ โอเคเรียบร้อย โอเคเรียบร้อย <laughs> โอ้ยปวดหัวชิบเป่งเลย <laughs> โอเคตายไปครับ โอเคเจ็บครับ เอ้ยชุบ โอเคตายไป อยู่ไหนอีก โอ้โหเฉียดไปนิดเดียว <laughs> โอ้โห แคบครับแคบครับเขายิงกันอยู่ โอเคตายครับ <laughs> โอ้ยแคบอีกแล้วครับ โอ้ยชุบ โอ้ยชุบ โอเคตายครับ <laughs> หมุนตัวยิงหมุนตัวยิง อ้าวเวรกรรมเขาไปหลบตรงโน้นแล้วครับ โอเคตายไป อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก หลังผม โอเคเรียบร้อยครับ <laughs> เอ้ยหลังอีกแล้ว เอ้ยชุบ เอ้ย โอเคเรียบร้อยครับ <laughs> โอ้โหเยอะแท้ เอาไปไหนแล้ววะเนี่ย โอเค เอาตรงนี้ตายแล้วเหรอ ข้างหน้าผมเองครับ เฮ้ยเพื่อน โอ้โห เรียบร้อยเลยท่านผู้ชม เฮ้ย เรียบร้อยครับ นี่ เฮ้ยชุบ โอ้โห ช้าไปหน่อยครับท่านผู้ชม เฮ้ยชุบ เฮ้ย เฮ้ยชุบ โอ้โห เรียบร้อยเลย ซ้ายมือผม เรียบร้อยครับ <laughs> เออ อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก โอเค เรียบร้อยครับ เอาละครับท่านผู้ชม ผมต้องหาทางบุกก่อนว่ะ เพราะว่าผมจะไปหมุนยิงไง เอ้า เจอฟรีหนึ่งคนเฉยเลยครับ เอ้า งั้นเล่นเองก่อนเลยแล้วกัน โอเค ตายครับ เอ้า เรียบร้อยครับ หมุนยิง งงดิเพื่อน เอ้า เรียบร้อยครับ หมุนยิงไปทีนึง เป็นไงท่านผู้ชม เมื่อกี้ได้ปะ <laughs> ผมหมุนยิงไปกี่คนวะเมื่อกี้นี้ ประมาณสามได้ปะครับ โอเค เจ็บไปหนึ่งครับ เขาจะออกอีกปะวะเมื่อกี้ผมยิงเจ็บไปแล้วอะ โอเค ตายไปครับ โอ้ยชุบ โอ้โห เป็นไงหมุนยิงของผม โอ้โห เมื่อกี้เลือกเป้าไม่ถูกเลยครับท่านผู้ชม มีเยอะมาก ผมอยากบุกอะครับ แต่ว่า แต่คือแบบอีกทีมหนึ่งเขาก็ โอ้โห นั่นไงดักตรงนี้อีกแล้ว บ้านคู่ก็มีท่านผู้ชม โอเค อ่าตายไปหนึ่งครับ แล้วผมก็เจ็บด้วยประเด็น โดนเขายิงส่วนไหนของตัววะเนี่ย ข้างบนก็มีครับ ไม่ไหวแล้วเว้ยบุกเลย บุกเลยละกัน ชึบ ตายไปครับ เฮ้ยเพื่อนผมจะหมุนยิง โอเค ลงไปดิ รู้เรื่องเลย เจอแล้วครับหนึ่งคน เรียบร้อยครับ ตายต่อไปครับ เอ้ยชุบ โอ้โห เรียบร้อยเลยไอ้บ้าเอ้ย งั้นผมวิ่งตัดมาเลย เอ้ยชุบ อ่า เขายังไม่รู้ครับ โอ้โห เป็นไง ออกไปทีนึงเจอโคตรเยอะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับผู้ชม ผมขอโฟกัสกับการยิงก่อน <laughs> คือทีผมเสียเปรียบอยู่ไงในตอนนี้ อะไรเพื่อนหืม เฮ้ยเลงอะไร เฮ้อเฮ้ออย่าหืออย่าอือ โอ้โหเป็นไง อะไรเพื่อนอะไรเพื่อนไม่ตายอีกท่านผู้ชม อืม เฮ้ย เฮ้ยชุบ อ่าเรียบร้อยโดนฟัน ผมหมุนตัวยิงไม่โดนอ่ะท่านผู้ชม บุกก่อนเลยละกัน โอเคหน้าบ้านน้ำตาลครับ ตายไป
Enemy down.
เอาเจ็บไปหนึ่งครับ อ่ะตายต่อไป บ้านคู่มีครับ โอเคตายไป ข้างบนครับ เปลี่ยนกระสุนปืนให้พร้อมแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนเอ่ย โอ้ชุบ เฮ้ยชุบ โอ้ชุบ โอ้ผมหมุนยิงไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม หรือว่าเราต้องเลิกเล่นหมุนตัวยิงวะเนี่ย <laughs> ขาดทุนมากเลยครับหมุนตัวยิง โอ้โหตรงนู้นโคตรเยอะครับหลบแต่ว่าผมหลบได้อยู่ครับ
Man down. Man down.
ตายไป เอาตายต่อไป ตายเพิ่มไป อยู่ไหนอีกอ่ะไม่ต้องเล่นไป ไม่หมุนตัวยิงละ โอเคเรียบร้อยครับหมุนได้อยู่ ข้างบนครับ เอ้ายิงจากตรงไหนอ๋อบนสุดเลยเหรอ ได้ป่ะได้ป่ะถือว่าได้อยู่เนาะเออ เออเจ็บไปหนึ่งครับ
Man down.
อะไรเพื่อนอะไรเพื่อน เฮ้อเฮ้ออย่าหืออย่าอือครับขอร้องอย่าหืออย่าอือเด็ดขาด โอเคเจ็บไปหนึ่ง ซ้ายมือผมครับ เอาตายแล้วเบอร์นี่ไงเจอแล้วโอเคเรียบร้อยไป เฮ้ยชุบ อ้าวเวรกรรมเขาไม่ออกมาหาผมอ่ะ เฮ้ยชุบ โอ้โห อืม หมุนตัวยิง โอเคเรียบร้อยครับ
Nice.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
งงดิเพื่อนเจ้าคงจะงงสินะอ้าวเขาไม่ดักอีกแล้วท่านผู้ชม
Man down. Man down.
เจ็บหนึ่งครับ เฮ้ยลม โอเคตายไป หืมลมครับ เฮ้ยลมอีกแล้วได้ยังไงวะเนี่ยอ่ะคนเจ็บผมตายแล้ว ชุบ โอ้ยเจอแล้วผมเจอแล้ว ผมอ้าวเพื่อนเก็บไปแล้วครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โหทีมเราบุกไม่พักเลยตอนนี้ท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยต่อไปครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
บุกกันไปต่อเลยครับท่านผู้ชม โอเคตรงนู้นอ่าผมเจอแล้วครับตรงนี้ เรียบร้อยครับ ตายต่อไปครับ ไม่ต้องเล่นครับ เอามีดฟันเลยอ้าวเวรกรรมสวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการเล่น sniper แบบหมุนยิง คืออันนี้เนี่ยถ้าพูดกันตามตรงนะครับ ถามว่าทำไปแล้วมันได้อะไร มันไม่ได้อะไรเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันได้มาอย่างหนึ่งเลยครับ นั่นก็คือความเท่นั่นเองนะครับ <laughs> หลักๆเนี่ยจะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ดูแล้วรู้สึกปวดหัวหรือว่าลายตาเนี่ยอันนี้ผมเองก็ต้องขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้กันบ้างครับสามารถคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ